พวกเราทุกคนก็คิดเหมือนกันใช่ไหมคะ อยากให้แมวกินเก่ง หลับสบาย และไม่ป่วย แค่อยากให้เขาอยู่กับเราอย่างแข็งแรงไปนานๆ เพราะเขาคือครอบครัวที่เรารัก เราก็เลยอยากหาของกินที่ปลอดภัยให้เขา พยายามหาข้อมูลเพิ่มเติม ไม่พลาดแม้แต่ข้อมูลเล็กๆน้อยๆ วันนี้เพื่อให้ทาสแมวมือใหม่ เลือกอาหารแมวได้อย่างมั่นใจ เราจะค่อยๆอธิบายและสรุปให้ฟังอย่างละเอียดนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงแนวทางที่คุณหมอดร.บ๊อบบี้ สัตวแพทย์จากอเมริกาแนะนำไว้ นั่นก็คือ หลักเกณฑ์การเลือกอาหารแมวที่เชื่อถือได้จริง เราได้เรียบเรียงไว้ให้เหล่าทาสแมวชาวไทยเข้าใจง่ายๆค่ะ ข้อ 1 ตรวจสอบให้แน่ใจว่าอาหารมีสัญลักษณ์ AAFCO หากด้านหลังถุงอาหารมีสัญลักษณ์ AAFCO แสดงว่าอาหารนั้นผ่านมาตรฐานโภชนาการจากสมาคมควบคุมอาหารสัตว์แห่งอเมริกา หมายความว่าแมวสามารถกินอาหารนี้อย่างเดียวได้ และยังคงสุขภาพดีได้ด้วยค่ะ คำว่า Meets AAFCO Cat Food Nutrient Profile หรือ Complete and Balanced for All Life Stages เป็นตัวอย่างข้อความที่พบบ่อยค่ะ แต่ไม่ใช่อาหารทุกยี่ห้อจะมีข้อความนี้ระบุไว้นะคะ ในกรณีนี้ให้ตรวจสอบที่เว็บไซต์หลัก หรือหน้ารายละเอียดสินค้าออนไลน์แทนค่ะ เพียงแค่ตรวจสอบว่าผลิตตามมาตรฐาน AAFCO หรือไม่ ก็สามารถรู้ได้แล้วว่าอาหารนั้นมีความสมดุลและปลอดภัยสำหรับแมวหรือไม่ค่ะ ข้อ 2 แมวเป็นสัตว์กินเนื้อโดยสมบูรณ์ ตรวจดูว่าวัตถุดิบหลักคือเนื้อสัตว์หรือไม่ แมวเป็นสัตว์กินเนื้อโดยธรรมชาติ ดังนั้นโปรตีนและไขมันจึงเป็นสารอาหารหลักมากกว่าคาร์โบไฮเดรตค่ะ เพราะฉะนั้นควรตรวจสอบให้แน่ใจว่าส่วนผสมแรกในฉลากคือเนื้อสัตว์ เช่น เนื้อไก่ ปลาแซลมอน ไก่งวง ถ้าส่วนประกอบขึ้นต้นด้วยโปรตีนจากสัตว์ ถือว่าดีที่สุดค่ะ แต่ถ้ามีคำว่า meat meal by product corn หรือ rice ขึ้นก่อน มีโอกาสสูงว่าเป็นอาหารที่ใช้วัตถุดิบราคาถูก และมีคาร์โบไฮเดรตสูงค่ะ คุณหมอดร.บ๊อบบี้กล่าวว่า การตรวจสอบว่าส่วนผสมแรกเป็นเนื้อจริงหรือไม่ คือเกณฑ์พื้นฐานที่สุดในการแยกว่าอาหารแมวชนิดใดมีคุณภาพที่ดีค่ะ ข้อ 3 ตรวจสอบว่าอาหารนั้นใช้การผลิตแบบ OEM หรือผลิตในโรงงานของตนเอง ในปี 2024 ที่ประเทศเกาหลีมีกรณีปัญหาอาหารแมวที่ผลิตแบบ OEM หรือเรียกว่าการจ้างโรงงานผลิต แม้ยี่ห้อจะแตกต่างกัน แต่ผลิตจากโรงงานเดียวกันทั้งหมด และมีเหตุการณ์น่าเศร้าที่แมวจำนวนมากเสียชีวิตจากภาวะไตวายเฉียบพลันค่ะ เหตุการณ์เช่นนี้อาจเกิดขึ้นได้ในทุกประเทศ ไม่ใช่แค่ในเกาหลีเท่านั้น เพราะการผลิตแบบ OEM คือการให้โรงงานอื่นผลิตแทน จึงยากต่อการตรวจสอบสาเหตุเมื่อเกิดปัญหา และไม่ชัดเจนว่าใครต้องรับผิดชอบค่ะ ดังนั้นสัตวแพทย์จึงแนะนำว่า ถึงแม้ส่วนผสมจะดูดีแค่ไหนก็ตาม ต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่าแบรนด์นั้นมีโรงงานผลิตของตนเองจริงหรือไม่ แบรนด์ที่ผลิตเองนั้นจะควบคุมได้ตั้งแต่การคัดเลือกวัตถุดิบ ความสะอาด คุณภาพ จนถึงการบรรจุค่ะ และนี่คือสิ่งที่รับประกันคุณภาพและความปลอดภัยของอาหารแมวได้จริงค่ะ ข้อ 4 ในสภาพอากาศร้อนของไทย วิธีเก็บอาหารสำคัญมาก ไม่ว่าอาหารจะดีแค่ไหน ถ้าเก็บไม่ถูกวิธีอาจเกิดเชื้อรา หรือเหม็นหืนได้ค่ะ ควรใช้ให้หมดภายใน 1 เดือนหลังเปิดถุง เก็บในภาชนะปิดสนิทและหลีกเลี่ยงแสงแดด ถ้ามีแมวตัวเดียว ควรเลือกซื้อถุงขนาดเล็ก 2-4 กิโลกรัมค่ะ คุณหมอดร.บ๊อบบี้ก็กล่าวไว้เช่นกันว่า อาหารแมวจะเริ่มเหม็นหืนหลังเปิดถุงประมาณ 1 เดือน ในประเทศที่อากาศร้อนอย่างไทย การซื้อถุงเล็กจึงปลอดภัยที่สุดค่ะ ถ้ากลิ่นเปลี่ยนหรือมีความมันผิดปกติก็ให้เปลี่ยนถุงใหม่ทันที เพราะการเก็บผิดวิธีไม่ใช่แค่ทำให้คุณภาพลดลง แต่ยังเสี่ยงต่อสุขภาพของแมวอีกด้วยค่ะ เราเองก็ลองเปรียบเทียบหลายยี่ห้อและดูฉลากส่วนผสมทีละรายการค่ะ สุดท้ายเราก็เลือกอาหารแมวยี่ห้อนี้ค่ะ Orijen และเหตุผลที่เลือกก็ชัดเจนค่ะ เพราะบริษัทนี้มีโรงงานผลิตของตัวเอง ไม่ใช้ระบบ OEM และใช้วัตถุดิบหลักเป็นเนื้อสัตว์ 100% ซึ่งตรงกับธรรมชาติของแมวที่สุด โดยเฉพาะสูตร Orijen Original ที่เราใช้อยู่ตอนนี้ ส่วนผสมแรกของเขาก็คือ เนื้อไก่ ไก่งวง ปลาแฮริ่ง เครื่องในไก่ และปลาเฮกค่ะ ซึ่งทั้งหมดเป็นโปรตีนจากสัตว์สดใหม่ค่ะ พูดได้ว่าเป็นอาหารที่ตรงตามหลักเกณฑ์ของสัตวแพทย์ที่ว่า วัตถุดิบแรกต้องเป็นเนื้อสัตว์จริงค่ะ Orijen เป็นอาหารแมวแบบโปรตีนสูง คาร์โบไฮเดรตต่ำ และปราศจากธัญพืชหรือที่เรียกว่า grain free ค่ะ จึงปลอดภัยกับแมวที่แพ้ธัญพืชด้วยนะคะ ผลิตจากโรงงานของบริษัทในประเทศแคนาดา และใช้สารธรรมชาติแทนวัตถุกันเสียค่ะ ทำให้เชื่อมั่นได้ทั้งในเรื่องวัตถุดิบและกระบวนการผลิตค่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเมื่อเราให้ทาโร่กิน เขาก็ชอบมาก กินได้ดีค่ะ กลิ่นอุจจาระก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัด และขนของเขาก็เงางามขึ้นอย่างเห็นได้ชัดค่ะ สุดท้าย อาหารที่ดีไม่ได้อยู่ที่ชื่อแบรนด์ แต่อยู่ที่ความโปร่งใสในการผลิต และการตอบสนองของแมวเราค่ะ เวลาซื้ออาหารแมวในประเทศไทย อันดับแรกควรตรวจสอบว่าผลิตตามมาตรฐาน AAFCO หรือไม่ อันดับที่ 2 ดูว่าวัตถุดิบมีคุณภาพหรือไม่ และอันดับที่ 3 ตรวจสอบว่าเป็น OEM หรือผลิตโดยโรงงานของตัวเองค่ะ เพียงเลือกอาหารที่ผ่านเกณฑ์ทั้ง 3 ข้อนี้ แมวของคุณก็จะมีสุขภาพดีขึ้นมากแน่นอนค่ะ การเลือกอาหารที่เหมาะกับแมว คือก้าวแรกของการดูแลให้แมวอยู่กับเราอย่างแข็งแรงและยืนยาวค่ะ หวังว่าวิดีโอนี้จะช่วยให้ทุกคนเลือกอาหารแมวได้อย่างมั่นใจมากขึ้นนะคะ ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ